เพราะฉะนั้นก็ระหว่างนี้ก็คิดกันไปก็แล้วกันนะคะแต่อย่าคิดนาน
อืม
<laughs> คุณจตุพรล่ะคะ จบไม่สวยนี่ใครจบไม่สวยบ้างคะ
ก็ไอ้ที่ทำอยู่ไม่จบไม่สวยสักคน
อืม
จบไม่สวย สักพักเลยก็ว่าได้
อืม
ไอ้ที่เดินเกมการเมืองอยู่ในขณะนี้ คือก่อนอื่นต้องให้กำลังใจชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
อืม
อืม
ซึ่งป่วยเป็นมะเร็ง ซึ่งเขาบอกว่าจะอยู่ได้เพียงแค่8 เดือนเท่านั้น ความเป็นจริงผมเข้าใจว่าชูวิทย์เขารู้ตามลำดับอยู่แล้วว่าเขาป่วย
อืม
แต่มนุษย์เราเนี่ย ในช่วงโค้งสุดท้ายของชีวิตทั้งที่เขามีโภคทรัพย์มากมาย
ใช่
เขาเป็น นักธุรกิจที่ไม่ได้มีความเดือดร้อน ทางเศรษฐกิจ แต่เขาเลือกวิถีทาง ที่จะจบชีวิตของเขา นะครับด้วยการทำหน้าที่ของพลเมือง
อืม
ของการทำหน้าที่ของประชาชน
แฉเพื่อชาติ
เพราะว่าคนที่จะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไม่ว่าหน้าไหนก็ตาม ใครมีข้อมูลจะต้องนำมาเปิดเผยก่อนที่เขาจะเข้าไปเป็น
อืม
นี่ถือว่าเป็นการทำหน้าที่อย่างดีที่สุด เหมือนที่อดีตกกต.ชุดแรกบอกว่าจะไม่ยอมให้คนชั่วเหยียบบันไดสภา
อืม
เพราะว่าถ้ามันเหยียบบันไดสภาได้ หลังจากนั้นมันก็จะไปเหยียบหัวประชาชนต่อ
ใช่
ไม่ว่าเรื่องการทำหน้าที่ที่ไม่สุจริต ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนี่ก็เช่นเดียวกัน เมื่อสังคมตรวจสอบพิธาอย่างไร เศรษฐาก็ไม่มีข้อยกเว้นรวมกระทั่งคนอื่นๆ ถัดจากเศรษฐาไป ก็จะต้องได้รับการตรวจสอบอย่างเสมอภาค เพราะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น คือตำแหน่งประมุขฝ่ายบริหาร ซึ่งมีหน้าที่ที่สำคัญคือการไป ดูแลประเทศในทุกมิติ
อืม
งบประมาณเนี่ยถ้าว่า4 ปีก็14 ล้านล้านนอกงบประมาณ ที่ซ่อนอยู่เนี่ยอาจจะมากกว่า14
ใช่ใช่
ล้านล้านก็ได้ มีผลประโยชน์ชาติ มากมาย นะครับที่คนไปทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี
อืม
จะต้องปกป้อง ที่มากกว่านั้นคือการปกป้องประเทศชาติ
อืม
สถาบันหลักทั้งสาม และประชาชน เราพยายามนะครับที่จะควานหา คนดีและมีความสามารถเป็นเครื่ององค์ประกอบควบคู่กัน ดีอย่างเดียวไม่มีความสามารถ มีความสามารถอย่างเดียวและก็ไม่ดีเนี่ยพอกัน
อันนี้ ก็มันเป็นปัญหาเหมือนทุกวันเนี้ย
นะใช่
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งดีและมีความสามารถ ครบถ้วนแต่ว่าข้อแรกก่อน จะต้องผ่านคำว่า ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
อืม
คำนี้เนี่ยนะครับเป็นคำที่เปิดกว้าง และก็เป็นคำที่เข้มแข็ง หรือมาตรฐานทางจริยธรรม ซึ่ง อย่างที่บอกว่าคนธรรมดากับคนที่จะไปเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น มาตรฐานต่างกัน พ่อค้ากับนายกรัฐมนตรีก็คนละมาตรฐาน
อืม
ทางจริยธรรม
อืม
พ่อค้าจะเป็นเรื่องกำไรขาดทุนซึ่งไม่ได้ผิดอะไรนะ แต่ว่าคุณจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีและกำไรขาดทุนไม่ได้
อืม
เหมือนกับพ่อค้า ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อประเทศมันแตกต่างไปจากบริษัท บางเรื่องนี้บริษัทจำกัดทำได้
อืม
แต่ประเทศ
ทำไม่ได้เลย
ทำไม่ได้ นี่เห็นไหมว่าระหว่างคำว่าประเทศกับบริษัท เพราะฉะนั้น ถ้าคนที่ทำได้บางอย่างในบริษัทแต่ต้องรู้ว่า ในประเทศนั้นคุณไม่สามารถที่จะทำได้ทุกอย่าง เพราะประเทศนี้ไม่ใช่ของคุณคนเดียวเป็นของทุกคน เพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ของชูวิทย์เนี่ย ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ที่ถูกต้อง และขณะเดียวกันนะครับลำดับถัดไป ใครมีข้อมูลอย่างไร ก็ต้องทำหน้าที่ เพราะตำแหน่งนี้ถ้าได้รับการตรวจสอบอย่างเข้มข้น เราจะได้คนที่ดีที่สุด ที่ผ่านการตรวจสอบอย่างครบถ้วน
อืม
เข้าไปทำหน้าที่ ประเด็นต่อมาก็คือว่าสถานการณ์ณขนาดนี้เนี่ย ที่ทอดระยะเวลาไป10 กว่าวันเนี่ยอย่างที่พี่นกเขาบอก ภาวะสร้างความอึดอัดใจจุกจิกน่ารำคาญหงุดหงิด ทางการเมืองเนี่ยความจริงมันเป็นตำรา มันเป็นทฤษฎี มันเป็นวิชา ยิ่งประเทศที่ประชาชนค่อนข้างจะขี้รำคาญแบบคนไทย
อืม
เป็นพ้นๆไปน่ารำคาญไป
ใช่ใช่ใช่เออ
หงุดหงิดแล้วเว้ย
อืม
ประเทศมันต้องอย่างนั้นประเทศมันต้องอย่างนี้
ช่างมัน
ช่างมัน
เออ
นี่คือมันสะท้อนอารมณ์
ใช่
เพราะฉะนั้น หลัก ที่จะนำไปสู่อำนาจบางอย่าง คือสร้างความน่ารำคาญ
อืม
หงุดหงิด เสียอารมณ์ และก็เพื่อที่จะให้คนที่ไม่คัดค้านคือให้แบบ รำคาญไปพ้นๆนะฟิลประมาณอย่างเงี้ย
ใช่
นี่คือสันดานของคนไทย
อืม
แต่ครั้งนี้ต้องบอกพี่น้องประชาชนว่าเราอย่าได้หงุดหงิดเราอย่าได้น่ารำคาญ ในการที่จะได้ผู้นำประเทศ จะได้รัฐบาล ที่ดีนั้น จะต้องอดทน
อืม
นะครับอย่าใช้วิธีเป็นมะม่วงบ่มแก๊สให้มันสุก ให้มันถูกต้องอ่ะ บ่มแก๊สมันอาจจะสุกนะ แต่ว่ามันจะอมเปรี้ยว
ใช่
นะครับเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยเห็นแล้วนะว่าบ่มแก๊สสมัยก่อนเนี่ยแก๊สที่เขาใช้
เออไม่ใช่ใช่
ใส่เนี่ยไอ้ที่ไฟที่ใช้ในการกรีดยาง ซึ่งยกเว้นชาวสวนยางแล้วคนทั่วไปก็จะไม่ค่อยเห็นละ
อืม
ยุคนี้คนรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่รู้จักคำว่าแก๊สแก๊สนี่ก็ถูกนำมาใช้ในการบ่มมะม่วง เป็นหลักหรือแม้กระทั่งบ่มกล้วยก็ตาม แต่ปัจจุบันเขาไม่ค่อยได้ใช้วิธีนี้แล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติ ก็ปล่อยให้มันเดินตามไป การตรวจสอบทุกอย่างถัดจากนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่า คุณเศรษฐาเองก็ต้องเหนื่อยตามลำดับนะ
เหนื่อย อืม
ความเป็นจริงเนี่ยถ้าผมเป็นคุณเศรษฐา ผมจะนัดคุณชูวิทย์เลย
อืม
แล้วก็นัดสื่อมวลชน
อืม
เหมือนกับการอภิปรายว่าที่คนจะเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
คุณชูวิทย์ก็ทำหน้าที่ ของฝ่ายประชาชน
ซักใช่ไหมคะ
ซักแล้วก็ชี้แจงกันตอบโต้กันไปกันมา
เหมือนดีเบตอะไรประมาณนั้น
ก็คล้ายๆเป็นการตอบโต้จะเรียกดีเบตหรือจะเรียกอะไรก็ตาม แต่หมายความว่า ให้ สิ้นสงสัยระหว่างกัน
อืม
อืม
ในวิกฤตมันมีโอกาสและในโอกาสมันก็มีวิกฤต ถ้าเป็นเรื่องจริงคุณต้องยอมรับสารภาพและถอนตัวไป
อืม
ถ้าไม่จริงก็เป็นโอกาสของคุณ ที่จะชี้แจงกันในเรื่องนี้ ผมเองก็เห็นบรรยากาศเนี่ย เวลานี้พยายามจะใช้วาทกรรมในการออกมาช่วย
ค่ะ
เช่นว่าล้มนิดเพื่อ
เพื่อช่วยชุบชีวิตใคร
ล้มนิดเพื่อชุบชีวิตใคร
อืม
ถ้าเขาตั้งคำถามว่า ล้มพิธาเพื่อชุบชีวิตนิด
อืม อืม
ล้มนิดเพื่อชุบชีวิตอุ้งอิง
อืม
ล้มอุ้งอิงเพื่อชุบชีวิตลุงป้อมอ่ะ
เออ
นี่ผมข้ามอนุทินไปเลยอ่ะ พูดได้
<laughs>
ก็ต้องล้มทิมเพื่อชุบชีวิตนิด
เออ
ล้มนิดเพื่อชุบชีวิตอิง
เออ
ล้มอิงเพื่อชุบชีวิตป้อม ล้มทุกคนเพื่อชุบชีวิตประเทศไทย
เออ เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คือ มันไม่ได้ช่วยอะไร เพราะความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีความตรงไปตรงมาสักอย่าง กล้าเผชิญหน้ามันจะเป็นอะไรไปก็เสียงดังเนี่ยคนเสียงดังเนี่ยมันต้อง ไม่หลบหน้าหลบตา
แล้วนี่คือยังไม่เห็นการชี้แจงจากคุณเศรษฐานะคะมีแต่เพียงแสนสิริที่พยายามออกมาชี้แจงอันนี้พยายามจะชี้ให้เห็นว่าเฮ้ยคุณเศรษฐาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
คือถ้าหาที่มาชี้แจงไม่ได้ที่นี่ที่พีทเนี่ยก็กว้างกว่า
เออ
ห้องใหญ่โตระบบเสียงอย่างดี เพราะความเป็นจริงคนที่จะเป็นผู้นำประเทศ จะต้องเดินชนปัญหานะ
อืม
และนี่มันเป็นโอกาส ที่คุณจะมีโอกาสพลิก สถานการณ์ได้ ถ้าคุณใช้เนี่ยนะครับถ้าคุณมั่นใจสุจริตนะ
อืม
ถ้าคุณคิดว่าความสุจริตเป็นเกราะกำบังเนี่ย คุณต้องกล้าที่จะเดิน แต่ถ้าคุณไม่สุจริต คุณก็ไม่ควรที่คิดที่จะเหยียบบันไดทำเนียบ
อ่า
เพราะฉะนั้นผมเองก็เห็นว่าในสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ย ในเวลา10 กว่าวัน คำว่า ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นั้น จะต้องได้รับการพิสูจน์ และผมก็เสนอว่านัดเลย นะครับและชูวิทย์ไม่มีทางหลีกอยู่แล้ว
ใช่ชีวิตเขาไม่สายแล้วไม่
พร้อมรบ
ชูวิทย์ก็ไม่มีทางหลีกอยู่แล้ว
หนีด้วย รอ รอเลยแหละ
คนอยู่8 เดือนจะคิดอะไรมาก
อืม ใช่
และที่สำคัญที่สุดผมดูเขาทำการบ้านละเอียดยิบนะ
อืม
คือไม่ใช่สุกเอาเผากินที่จะหยิบยกขึ้นมาพูดแบบชุยๆ ทุกอย่างมีเอกสาร
อืม
มีข้อมูล
อืม
อย่างครบถ้วน
คุณเรืองไกรถึงขั้นต้องมาดูงานกันเลยทีเดียว
เรื่องไกรเองซึ่งถนัดเรื่องบัญชีเนี่ย
อืม
เป็นนักกฎหมายบัญชีซึ่งในประเทศไทยก็มีไม่กี่คน
ใช่
เรื่องไกรก็ประเภทฤทธิ์มีดสั้น ก็มีหน้าที่จัดการต่อ นะครับมีหน้าที่เก็บกวาด
<laughs>
ผมเองก็เห็นว่าเรื่องนี้ก็เหนื่อยนะ เหนื่อยในทางการเมืองแต่ว่า ไม่ใช่ว่าจะไม่มีช่องทาง แต่ว่าต้องรู้ตัวเองก่อน
อืม
อืม
จริงหรือไม่จริงเพราะว่า ถ้าตัวเองไม่มั่นใจจริงเนี่ย จะทำให้สถานการณ์มันเลวร้าย และคนที่เป็นผู้นำประเทศ จะต้องมีความกล้าหาญ
อืม
จะต้องเดินเข้าไปเผชิญกับทุกปัญหา และเรื่องนี้เป็นเรื่องจุดสตาร์ทที่จะดูว่าคุณเป็นคนกล้าจริงหรือเปล่า
ใช่
อืม
บางทีความเป็นคนกล้าเนี่ยกล้าอยู่ในบ้านเนี่ยกล้าชิบหาย แต่ว่าคนมาท้าหน้าบ้านเหยงๆแล้วคุณไม่คิดจะไปต่อสู้อะไรเลย แล้วคุณบอกว่าคุณจะมาเป็นผู้นำ เพื่อนำพาคนไทยทั้งประเทศ เรื่องนี้เป็นจุดพิสูจน์ คือถ้าสองคนนี้ไม่ท้ากันผมช่วยท้าให้
อืม
ว่านักเลงกันหรือเปล่า
อืม
ไม่ต้องมาชกกันหรอกแต่หมายถึงว่าเอาข้อเท็จจริง มาพร้อมๆกันซึ่งหน้าต่อสื่อสาร มวลชนทั้งหลาย ซึ่งวิกแตกอยู่แล้ว
อืม
อืม
สื่อมวลชนก็จะเต็ม และก็ให้เวลากันหมายความว่าเอา ชูวิทย์ชั่วโมงเศรษฐาชั่วโมง
อืม
อืม
เอาใช้เวลากันอย่างนี้เลยแล้วก็ทำอย่างมีวุฒิภาวะกัน
อืม
คือไม่จำเป็นจะต้องมีผู้ดำเนินรายการอะไรตั้งเวลา